คลิปนี้เฮาก็มาฟัง มารับชมเรื่องราวระหว่างคุณอามาเดี่ยวกับคุณหลานกันจักหน่อย อามาเดี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง ในมื้อที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่นำด้วยบอสโจ ซึ่งก็ได้เดินทางมาที่บ้านหรือว่าเฮือนของอีหล่าเนาะครับ วันที่ 19 สิงหา 67 นั่นก็คือมื้อวานนี้ เกิดอิหยังขึ้น อีหล่าอุ๋งอิ๋งถึงกับทนบ่ไหว เมื่อได้มาเห็นคุณอามาเดี่ยวเฮ็ดสิ่งนี้ กับลีลาการตำส้มตำที่บ่คือไผ ของอามาเดี่ยว ที่ออกท่าทางลวดลายลีลา สมกับที่เพิ่นได้เปิดร้านอีหลี ร้านตำสะเดิด งานนี้ที่ถือว่าสมกับเจ้าของร้านมาตำให้กินเองเลยทีเดียวเชียวครับ เริ่มจากการปรุงเครื่องต่างๆ เป็นอันดับแรก เวลานั้นนะครับ เวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพิ่งจะกลับมาจากการไปมอบเงินประมูลตุ๊กตาพอดี หรือว่าน้องกลับมาจากการทำบุญเนาะครับเนาะ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มายืนอยู่ข้างๆ อามาเดี่ยว มื้อนี้อากับหลานใส่ชุดสีเดียวกัน นั่นก็คือสีเขียวอ่อนๆ เบิ่งแล้วก็สบายตานะครับเนาะ อามาเดี่ยวเคาะครกเนาะครับ เสียงดังปุ้งๆ เป้งๆ นะครับเนาะ แล้วก็ได้ออกสเต็ปลีลาด้วยการโรยเส้นบักหุ่งหรือมะละกอที่สับแล้วโรยลงมาแบบมีชั้นเชิงลีลาจักหน่อย ว่าง่ายๆ คือว่าโรยเส้นมะละกอลงมาแบบสโลว์โมชั่นนะครับเนาะ จนอีหล่าอุ๋งอิ๋งกะจนทนบ่ไหวนะ จนอีหล่านี่ย่างมาครับ น้องย่างมาแบบใช้เวลาแบบรวดเร็วเด้ น้องย่างมาแล้วน้องก็มาหยิบเอาไอ้เส้นมะละกอที่อยู่ในถุงนั่นครับ กำหนึ่ง กำหนึ่งแล้วก็โรยลงไปในครกคือกัน ซึ่งก่อนหน้านี้อามาเดี่ยวเพิ่นก็ได้โรยลงแล้วส่วนหนึ่งนะครับเนาะ น้องก็ได้มาโรยอีก เพราะว่าเห็นด้วยสเต็ปลีลาการออกท่าทางลีลาของอามาเดี่ยวนี่แหละ อามาเดี่ยวจนได้ร้องห้ามก็บ่ทันนะครับเนาะ เพราะว่าน้องก็ได้หยิบแป๊บเดียวครับ เพียงเสี้ยววินาที รวดเร็วคัก ก็จนอามาเดี่ยวห้ามไว้ก็บ่ทันนะครับ อามาเดี่ยวบอกว่าพอแล้ว พอแล้ว ว่าบ่ใส่เส้นหลายนี่มันสิบ่เข้าเครื่อง หลังจากนั้นอามาเดี่ยวเพิ่นก็ได้บรรเลงนะครับ บรรเลงเพลงหยุด ด้วยการตำบักหุ่ง และตอนซิม อีหล่าก็ได้มาซิมนำ ก็เบิ่งจากสีหน้าสีตาของอีหล่านะครับ ก็คงพอสิฮู้ว่าแซ่บหรือบ่ อีหล่าว่าส้มว่าซั่น ก็เป็นอันว่าส้มตำด้วยฝีมือของอามาเดี่ยว ก็แซ่บคือเก่า แต่จากการที่ได้เบิ่งในการตำของเพิ่นนะครับ ก็ถือว่าอามาเดี่ยวนี่เป็นมืออาชีพนะครับเนาะ ครับ ลีลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณอากับหลานนะครับเนาะ ครับ ที่เฮาได้มาถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ภาพประกอบจากช่องมาเดี่ยวผู้จัดการบอสโจ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ช่องแฟนคลับอุ๋งอิ๋ง ลิงน้อยสเตชัน ขอขอบคุณครับ